ได้พบเจ้าของเฮือนเคนได้ผู้สาวผู้สาวได้ไหนนะเป็นมาจะเลงวงเ,งเลงกายเนะะะาะเอาไปๆกล้องแน่นเลยผู้สาวคนขี้อายอีกแล้วนะเจ้าของเฮือนเหล่านี้เพคนได้เฮือนงามอ่ะคนอายเพี่คนว่านะกราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวและก็พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะมาพบมาพบกันอีกแล้วทางสองบ่าวสมหวังอินดีนะ้เนาะเมื่อนี้บ่าวสมหวังกับสิพา ทีพ่พาน้องไปอนะเ <Okay. S 1> บ่งบรรยากาศาการใส่บาตรแล้วก็มัดแขนสู้ขวัญออกพรรษาลาพระเจ้านะมัดแขนสู้ขวัญบาซีพระอาจารย์นะคู่บาอาจารย์ที่อยู่ในวัดเนาะแล้วก็สิผ้าไปตันผู้สมไปเบ่งบรรยากาศาวิธีส้นผท้าคุถไายนะบ้านพราหอยเมืองไทรอง ว่าการดำรงชีวิตเพิ่นสิเป็นนวใดเงินสร้างบานแปนเนาะบรรยากาศสีอยู่ในประมาณใดในคงความเป็นเอกลักษณ์ของทิพนพุทธยไว้ประมาณใดน,นะหฮาสิพ้าพีพาน้องลงไปเบ่งบรรยากาศวิถีชีวิตธรรมชาติและกาบรรยากาศการบานสีบาสีส้ขวันออกษาลาพเจ้าเนาะบาสีสุขวันคู่บาอาจารย์เนาะจังได้กัก่อนไปกั อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสหวัง,งแล้วก็เพื่อสีบ่อผาดคลิปใหม่ๆของบ่าวสหวัง,งเนาะก็ขอบใจเฮาไปเบิ่งกันเลยได้พบเจ้าของเพื่อนคนนี้ในผู้สาวผู้สาวได้อย่งไรน,นะเพินมาต่เนี้งูเลี้ยงควายเนาะอา่าบายกล้องแน่นิผู้สาวเพิ่งขี้อายอีกแล้วนะเจ้าของเพื่อนหลังนี้คนได้เพื่อนงามเพิ่งอายนี่เพิ่งมานะ ควายเพิ่นหลา่าทุกคนเล้ใครผู้ใดอยากเป็นเจ้าของควายเด้อติดต่อมาทำมงเบาสว่างเด้อนี่นะเจ้าของควายยังโสด,ดเลยทุกคนยังหาคนเลี้ยงควายสอย,ยอยู่นี่ควายเพิ่นเก่าตัวมีแต่ัวใหญ่ๆบรรยากาศคนลงมาใส่บาทก้นเฉพาะในหมู่บ้านนี่ซื่อๆคนเพราะว่ามันเฮ็ดพร้อมกันหลายวัดหลายว่าด,ดิอันนี้ก็คือ กดีหลังเก่าเนาะตัวยุไกนั่นก e ็ neck. คือมแจกตัวเห็ดใหม่นะกายที่สำเร็จแล้วน,นี่คือคือบรรยากาศบรรยากาศวัดบ้านปลาหอยวัดใสงสว่างธรรมก็คือว่าสมซื้นได้หอมไม้หอมโตเย็นดีนี่คือบรรยากาศของวัดถิ่นภูไทยบ้านปลาหอย บรรยากาศรวมๆของหมู่บ้านก็คือว่าพ่ไม้หุมโต๊ะเลดมสมบูอ่หมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นเผ่าผู้ไทยผู้ไทยแท้ๆเลยนะเป็นบรรยากาศยามเชา้าๆระแสงแดกแกำลังออกเป็นบรรยากาศ อ,อันนี้แม่นเฮือนท่งเก้านะเนาะเฮือนแบบบูฮานจัดจ้าเลยนี่หลังนี้ทุกคนเลยอยู่ท่ามกลางบรรยากาศต้นไม้ต้นโตโฮมเย็นเป็นผ้าไหมเฮลายสามเลยผ้าไหมเฮลายสามแบบเดิมๆแบบเล,ล่าเลาเลยทรงนี้งามแหงแ้งเนาะหาเบิ่งยากหละ ปัจจุบันนี้นะหาเบิ้งค่อนข้างที่จะยากเกินผามิฮีนาสามเนาะส่วนหลังนี้ก็หลังนี้ก็ผาเป็นมุงเปนเนาะทรงเดิมๆส่วนหลังก็เป็นพื้นยังคงเอกลักษณ์ความเปิดล่าวไว้อยู่เนาะกับบางคนก็ปลุกหลังไม้ไปยู่บ่อนไม้แล้วก็หลังเก้าก็จงไว้เป็นอนุสรไว้เนาะ วัดว่าอารามกะกกำลังสร้างบุรณาการอันนี้กะส่วนนี้ก็เป็นหอก่องส่วนอันนี้ก็เป็นหอแจกหลังไม้อันนี้ก็ไม่ต้นโพหรือไงประมาณสิบคนโอบเนาะมีหอมไม้หอมเตาะบรรยากาศนี่ก,กับกำแพงวัดกำแพงวัดใ้เห็ดปีนี้อันนี้กห็หอมทางไปหายไปหน้าไปส่วนกะ บานผะหอยส่วนหลก็ออกไปทางเส้นนี้แล้วออกไปในข้างวัดออกไปชูทงไฮทงหน้าบริเวณทางไปไฮไปหน้าก็มันสิมีงวมีวั้ะด้ชนปูนกับทงหน้าเนาะเป็นทงหน้าเป็นทงไฮทงหน้าเลยออกไปชูไฮสูนหน้าเพื่อไปไฮไปส่วนเพื่ออันนี้ก็คือความอุดมสมบูรณ์เนาะ ที่ในเมืองใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะดื่มด่ำกับธรรมชาติแบบนี้ค่อนข้างที่ทจะยากแลละปัจจุบันนี้เนาะกับบสมว่างกับหูซึกภูมิใจเนาะที่ได้คงอยู่ในธรรมชาติแบบนี้บรรยากาศาแบบนี้อ่าวิถีชีวิตเนาะอยู่แบบสบายสบายอยู่แบบธรมรมชาติอยู่ในความเป็นลาวเนาะทินพุทยเฮ้า แนวยูแนวกินปูปลาหน้านาา้ำกระไลอันนี้ก็บผักนี่ผักอันนี้ผักขาดอ้อมสกบเนาะมีดะตามแคมโหแคมสวนมีเบิร์ดอันนี้ก็เพิ่นสเป็นหางเพื่องไว้ให้งวให้ควายกินเนาะมันกลายสิเบิร์ดเลยบรรยากาศหอมไหมหอมโตอหอมหมงหอมขามทุกคนหายากปัจจุบันนี้แต่ว่า บ้านเพื่อนก็นยังคงไหวเนาะความเดิมความเหล้ามีเหล้าข้าวเหล,ล้าน้ำเหล้าบกักใหญ่เพื่อนคือสิมีข้าวหลายเนาะถ้าเต็มนี้สิน่าสมมติอ,อยู่ประมาณสามสี่ร้อยกระสอบกันแล้วเนาะบรรยากาศรอบๆใี่กายตงไหลตรงหน้าเลยนี่ก็เงืนอเนเพื่อนเนาะเพื่อนกะออกไปรยู่ทางแล้วนะออกไปรยู่ทางยู่งงอยู่งส่วนแล้วยังเหลือแต่ เฮือนที่ที่เพิ่นสร้างไว้ตะกี้ก็เลยคงไว้ความเป็นลักอันนี้ก็เฮือนหลังนี้กหลังบ้าไงนี่ด้านหน้านีจะเป็นผ้าไหมเฮลายสามแล้วก็ดันทางนึงจะเป็นแปนนชวนหลังคาตะกี้เนี่ยเป็นแปนไม้แดงแต่ว่ามันหลายปีแล้วเพิ่นก็เลยเปลี่ยนใส่เป็นสังกะสีเนาะงามเฮือนชงเล่าๆหลังนี้ก็เป็นแปนลายสามอ่าผ้าไห่เฮลายสามอีกหลังนี้ก็ สี่พนสีมุง้งแฟนไม่แดงได้นี่มีซานมีอย่างหลังนี่กค็คงเป็นเอกลักษณ์ไว้ให้ลูกให้หลานเบ่งเนาะน,นีบรรยากาศใส่บาดใส่บาดยานนำบุญออกประสาลาพระเจ้าอันนี้นการนำการบานบา สีเ็นนับเงินบาทสวัสดี bà xin su phần cô la đây bà xin su thì... này Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ เาคุมาทำบุญที่วัดที่ว่านําที่ถึห้ามื้อแปเท้าเอามื้อพันื้อได้เลยี่นี่แม่มแกนสุวรันคุณอาจารย์ภาษาลาพเจ้าอายุดีมีแห้งไว้เป็นรเนเาเป็นกลางไม่เล่นเป็นกา ក្រីន់ជាទួនដែលន់លើម្រសូវការង់ទៅក្រីន់ន់លើម្រ